สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับ Anews Time วันจันทร์ที่ 8 มีนาคม 2564 นะครับ คลิปนี้ Anews จะพาทุกท่านมาติดตามการพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ที่เว็บไซต์ www.tmd.go.th นะครับ ท่านสามารถเข้าไปตรวจสอบได้ด้วยตนเองนะครับ หากไม่สะดวกที่จะฟังแอดมินพูด ไปติดตามกันที่สภาพอากาศโดยรวมของประเทศนะครับ ลักษณะอากาศทั่วไปพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้านะครับ ก็คือช่วง 17 นาฬิกาของวันนี้ถึง 17 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ บริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลางปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ประกอบกับมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณภาคเหนือตอนล่างและภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงเกิดขึ้นบางพื้นที่สำหรับลมตะวันออกที่ปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังอ่อนลงทำให้ภาคใต้มีฝนน้อย เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปดู สภาพอากาศของแต่ละภาคของประเทศไทยกันนะครับก็สามารถเข้ามาเช็คได้ด้วยตัวเองไล่กันที่ภาคเหนือก่อนเลยนะครับ พยากรณ์อากาศภาคเหนือนะครับในช่วง 24 ชั่วโมงนะครับ 17 นาฬิกาของวันนี้ถึง 17 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้นะครับ มีอากาศร้อนพบกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่และมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดพิจิตรเพชรบูรณ์อุตรดิตถ์และพิษณุโลกอุณหภูมิต่ำสุด 13-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 33-39 องศาเซลเซียสลมตะวันตกความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อากาศในช่วง 7 วันข้างหน้าของทางภาคเหนือนะครับวันที่ 8 มีนาคมถึง 14 มีนาคมคาดหมายว่าอากาศจะร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันตลอดช่วงโดยในช่วงวันที่ 8 ถึง 9 จะมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่และมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากทางตอนล่างของภาคอุณหภูมิต่ำสุดครับ 14-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 34-40 องศาเซลเซียสลมตะวันตกความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ถือว่าค่อนข้างร้อนมากนะครับทางภาคเหนือ ส่วนในช่วงของ รายสัปดาห์นะครับพยากรณ์อากาศ 4 สัปดาห์นะครับในช่วงวันที่ 8 มีนาถึง 14 มีนาคมนะครับอันนี้สูงสุดเฉลี่ยเนี่ย 35 ถึง 37 องศาเซลเซียสเลยนะครับภาคเหนือส่วนอุณหภูมิต่ำสุดครับ 20 ถึง 22 องศาเซลเซียสมีฝน ร้อยละ 10 ของพื้นที่นะครับ ส่วนในช่วงสัปดาห์ถัดไปนะครับ 15ถึง21 มีนาคมนะครับ อุณหภูมิสูงสุด 36ถึง38 องศาเซลเซียส ต่ำสุด 21ถึง23 องศาเซลเซียสนะครับ ฝนก็ยังอยู่ที่ร้อยละ 10 นะครับ สัปดาห์ถัดไปครับ 22 มีนาถึง 28 มีนาคมนะครับ อุณหภูมิสูงสุด 37ถึง39 องศาเซลเซียสนะครับ ต่ำสุด 22ถึง24 องศาเซลเซียส ฝนก็ยังอยู่ระดับเดิมนะครับร้อยละ 10 ในช่วงปลายเดือนเข้าต้นเดือนเมษายนนะครับ ก็ 29 มีนาถึง 4 เมษายนนะครับ อุณหภูมิสูงสุด 38ถึง40 องศาเซลเซียสนะครับ ต่ำสุด 23ถึง25 องศาเซลเซียส ฝนก็ยังอยู่ที่ร้อยละ 10 ของพื้นที่นะครับ นี่เป็นการพยากรณ์สภาพอากาศของภาคเหนือ ไปดูกันที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันบ้างนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือพยากรณ์อากาศ 17 นาฬิกาวันนี้ถึง 17 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้นะครับ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดเลยอุดรธานีหนองบัวลำพูชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามนครราชสีมาและบุรีรัมย์ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 21 ถึง 23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29 ถึง 34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศในช่วง 7 วันข้างหน้านะครับ 8 ถึง 14 มีนาคม คาดหมายว่าในช่วงวันที่ 9 ถึง 10 มีนาคมนะครับ อากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ถึง 20 ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10 ถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนในช่วงวันที่ 11 ถึง 14 มีนาคม อากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะครับ อุณหภูมิต่ำสุด 21 ถึง 24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33 ถึง 39 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในส่วนของ ช่วง รายสัปดาห์นะครับ ในช่วงเดือนตลอดเดือนมีนาคมนะครับ 8 มีนาถึง 14 มีนาคมนะครับ อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ 35 ถึง 37 องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็ต่ำสุดจะอยู่ที่ 22 ถึง 24 องศาเซลเซียสนะครับ เรื่องของฝนนี่มีประมาณ 10 ร้อยละ 10 ของพื้นที่นะครับ ก็ถือว่าไม่เยอะมาก ในช่วง 15 ถึง 21 มีนาคมนะครับ อุณหภูมิสูงสุด 36 ถึง 38 องศาเซลเซียสครับ ต่ำสุด 23 ถึง 25 องศาเซลเซียส ฝนร้อยละ 10 ของพื้นที่นะครับ 22 มีนาถึง 28 มีนาครับ อุณหภูมิสูงสุด 37 ถึง 39 องศาเซลเซียสครับ ต่ำสุด 24 ถึง 26 องศาเซลเซียส ฝนร้อยละ 10 นะครับ ปลายเดือนขึ้นต้นเดือนเมษายนนะครับ 29 มีนาถึง 4 เมษายนนะครับ อุณหภูมิสูงสุด 38 ถึง 40 องศาเซลเซียสครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 25 ถึง 27 องศาเซลเซียสครับ ฝนก็ยังอยู่แค่ร้อยละ 10 เท่านั้นนะครับ นี่เป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ไปกันที่ภาคกลางนะครับ ภาคกลาง 17 นาฬิกาวันนี้ถึง 17 นาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับ อากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีลพบุรีสระบุรีและพระนครศรีอยุธยา อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 37-39 องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศ 7 วันข้างหน้านะครับ 8 มีนาถึง 14 มีนาของภาคกลางในช่วงวันที่ 8 ถึง 10 มีนาคมอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ลมใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับส่วนในช่วงวันที่ 11 ถึง 14 มีนาคมจะมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันอุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 36-39 องศาเซลเซียสลมใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ส่วนพยากรณ์อากาศในช่วงสัปดาห์นะครับเป็นรายสัปดาห์อุณหภูมิสูงสุดครับ 8-14 เมษายนนะครับ 34-36 องศานะครับต่ำสุด 25-27 องศานะครับฝนร้อยละ 10นะครับ 15-21 มีนาครับอุณหภูมิสูงสุด 35-37 นะครับต่ำสุด 26-28 ฝนร้อยละ 10 22 มีนาถึง 28 มีนานะครับ อากาศสูงสุดเลยอุณหภูมิ 36-38 องศานะครับต่ำสุด 26-28 ฝนยังร้อยละ 10นะครับส่วน 29 มีนาถึง 4 เมษายนนะครับอุณหภูมิสูงสุด 36-38 แล้วก็ต่ำสุด 26-28 นะครับฝนก็ยังอยู่ที่ร้อยละ 10นะครับ ไปกันดูที่ภาคตะวันออกนะครับ ภาคตะวันออกเป็นอย่างไรบ้างนะครับพยากรณ์อากาศในช่วง 24 ชั่วโมงข้างหน้านะครับ 17 นาฬิกาวันนี้ถึง 17 นาฬิกาวันพรุ่งนี้อากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่นะครับถือว่าเป็นภาคที่มีฝนเยอะกว่าเพื่อนนะครับกับมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิสูงสุด 23-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-37 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ส่วนพยากรณ์อากาศ 7 วันข้างหน้านะครับในช่วงวันที่ 8-12 มีนาคมอากาศร้อนกับมีฟ้าหลวนตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20-30 ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนในช่วงระหว่างวันที่ 13-14 มีนาคมอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 34-39 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นต่ำ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรนะครับ รายสัปดาห์ครับ8ถึง14 มีนาคมนะครับอุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศานะครับต่ำสุด 27ถึง25ถึง27 องศานะครับฝนนี่มีประมาณร้อยละ10ถึงร้อยละ20นะครับ ส่วน 15ถึง21 มีนานะครับอุณหภูมิสูงสุด 34ถึง36 องศานะครับต่ำสุดเฉลี่ยนะครับอยู่ที่ 26ถึง28 ฝนเฉลี่ยอยู่ที่ 10ถึง20 ของพื้นที่นะครับ22 มีนาถึง 28 มีนาครับอุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ยอยู่ที่ 35-37 องศานะครับต่ำสุดเฉลี่ย 26-28 องศาแล้วก็ฝนยังร้อยละ10ถึงร้อยละ20นะครับ ส่วน 29 มีนาถึง 4 เมษายนนะครับอุณหภูมิเฉลี่ยสูงสุดนะครับ 35-37 แล้วก็ต่ำสุดเฉลี่ยอยู่ที่ 26-28 ครับส่วนฝนก็ยังอยู่ที่ร้อยละ10ถึงร้อยละ20นะครับนี่เป็นภาคตะวันออก ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกเป็นอย่างไรบ้างครับ 24 ชั่วโมงข้างหน้ามีเมฆเป็นส่วนมากและมีฝนเล็กน้อยบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียสครับอุณหภูมิสูงสุด 32-36 องศาเซลเซียสลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร พยากรณ์อากาศ 7 วันข้างหน้าของภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับคาดหมายว่าในช่วงวันที่ 8-10 มีนาคมมีเมฆบางส่วนส่วนในช่วงวันที่ 11-14 มีนาคมมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ10ถึง20 ของพื้นที่ลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร อุณหภูมิต่ำสุด15ถึงขออภัยครับ 18-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนพยากรณ์อากาศรายสัปดาห์นะครับคร่าวๆเลยก็มี 8-14 นะครับเฉลี่ยสูงสุด 33-35 ต่ำสุด 24-26 นะครับฝนก็ประมาณร้อยละ10ถึงร้อยละ20นะครับ 15-21 นะครับอุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ย 33-35 ต่ำสุดเฉลี่ย 24-26 องศานะครับ22 มีนาถึง 28 มีนานะครับอุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ย 33-35 องศานะครับต่ำสุดเฉลี่ย 24-26 องศาฝนก็ยังอยู่ที่ร้อยละ10ถึงร้อยละ20นะครับ29 มีนาถึง 4 เมษายนครับอุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ยอยู่ที่ 33-35 องศาเซลเซียสครับต่ำสุดเฉลี่ย 24-26 องศาเซลเซียสครับฝนร้อยละ10ถึงร้อยละ20 ของพื้นที่เช่นเดียวกันนะครับ ไปดูภาคใต้ ฝั่งตะวันตกกันบ้างนะครับเป็นอย่างไร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับ24 ชั่วโมงข้างหน้าอากาศร้อนในตอนกลางวันนะครับอุณหภูมิต่ำสุด 20 ถึง 20 องศาเซลเซียสครับอุณหภูมิสูงสุด 34 ถึง 36 องศาเซลเซียสลมตะวันออกความเร็ว 10 ถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรนะครับ ส่วนการพยากรณ์อากาศ 7 วันข้างหน้านะครับ 8 ถึง 14 มีนาคมในช่วงวันที่ 8 ถึง 10 มีนาคมนะครับมีเมฆบางส่วนแล้วก็ในช่วงวันที่ 11 ถึง 14 มีนาคมมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ10 ถึง 20 ของพื้นที่ ลมตะวันออกความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรอุณหภูมิต่ำสุด 19-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-36 องศาเซลเซียสครับ ส่วนพยากรณ์อากาศเป็นรายสัปดาห์นะครับ 8-14 มีนาคมนะครับอุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ย 34-36 องศาต่ำสุด 23-25 องศาครับ ฝนอยู่ที่ร้อยละ 10 ถึงร้อยละ 20 นะครับ 15-21 มีนาคมสูงสุดเฉลี่ย 34-36 องศาเซลเซียสครับต่ำสุด 24-26 องศาฝนก็ยังอยู่ที่ร้อยละ 10 ถึงร้อยละ 20 นะครับ 22-28 มีนาคมสูงสุดเฉลี่ย 34-36 องศาเซลเซียสต่ำสุดเฉลี่ย 24-26 นะครับฝนร้อยละ 10 ถึงร้อยละ 20 อุณหภูมิในช่วง 29 มีนาถึง 4 เมษายนภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับสูงสุดเฉลี่ย 34-30 องศาเซลเซียส ต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียสแล้วก็มีฝนเฉลี่ยอยู่ที่ 10-20 องศาเซลเซียสครับ พยากรณ์อากาศสำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ 24 ชั่วโมงข้างหน้าอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียสครับอุณหภูมิสูงสุด 34-38 องศาเซลเซียสลมใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนความคาดหมายในช่วง 7 วันข้างหน้านะครับกรุงเทพและปริมณฑลในช่วงวันที่ 9-12 มีนาคมบริเวณความกดอากาศสูงปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและทะเลจีนใต้มีกำลังอ่อนลงประกอบกับมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางและภาคตะวันออกในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดบางพื้นที่ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงบางแห่ง สำหรับลมตะวันออกที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังอ่อนทำให้ภาคใต้มีฝนน้อยส่วนในช่วงวันที่ 13 ถึง 14 มีนาคมนะครับความกดอากาศต่ำต่อเนื่อง ขออภัยครับความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศร้อนสำหรับลมตะวันออกที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้นทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนเพิ่มขึ้นในช่วง สัปดาห์หน้านะครับ ก็ควรระวังนะครับในช่วงวันที่ 8 ถึง 11 มีนาคมขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงโดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ป้ายโฆษณาและสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงสำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรเอาไว้ด้วยนะครับ ครับและนี่ก็เป็นพยากรณ์อากาศนะครับจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับซึ่งท่านผู้ชมสามารถ เข้ามาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ด้วยตนเองนะครับที่เว็บไซต์นี่ผมให้ดูนะครับ tmd.go.th นะครับก็สามารถเข้ามาได้แล้วก็คลิกได้เลยนะครับสภาพภูมิอากาศแล้วก็มีสายด่วนนะครับ1182สายด่วนกรมอุตุนิยมวิทยานะครับมีแฟนเพจ Facebook ท่านสามารถติดตาม สถานการณ์ของ พยากรณ์อากาศได้ตลอดทั้งวันนะครับรวมถึงท่านที่จำเป็นจะต้องเดินทางไปไหนมาไหนจะต้องออกเรือไปเพื่อทำการประมงหรือ เพื่อการต่างๆนะครับก็สามารถตรวจสอบข้อมูลได้เพื่อความปลอดภัยแล้วก็จะได้เป็นการประหยัดทั้งเวลาประหยัดทั้ง เชื้อเพลิงนะครับเป็นการเตรียมตัวก่อนออกเดินทางนั่นเองขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวสารจาก Anews Time นะครับพบกับการพยากรณ์อากาศได้ในครั้งต่อไปสวัสดีครับ